ปีนี้กาชาดนี่นะคะไม่สามารถที่จะจัดงานได้ แต่พวกเรายังสามารถจะทำบุญได้นะคะ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรานะคะ ปีนี้ทางจุฬาเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับกาชาดนี่นะคะจัดการระดมทุนพิเศษ ก็คือ ทุกๆคนสามารถที่จะบริจาคนะคะเข้ามาเพื่อที่จะช่วย โครงการของอาจารย์เกียรตินะคะจุฬาโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังทำพัฒนาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะวัคซีนตัวนี้เนี่ยจะช่วยเราในอนาคตในแง่ของการทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ คือไม่ต้องไปซื้อวัคซีนจากต่างประเทศ แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านสุขภาพ คิดว่าโควิดมันคงไม่หายไปง่ายๆ ถ้าเราจะพัฒนาวัคซีนเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินทุนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนเรามาบริจาคนะคะ เงินให้กับจุฬากาชาดเพื่อให้โครงการของอาจารย์เกียรติเนี่ยสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะ แล้วโครงการนี้เนี่ยก็จะช่วยเราในที่สุด ง่ายๆเลยนะคะ บริจาคสแกน คิว อาร์ Code หรือไม่ก็โอนผ่านเบอร์บัญชีตรงนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการทำบุญแบบง่ายๆนะคะ แต่ช่วยคนได้มหาศาลเนี่ยก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะ ขอให้ทุกคนมาร่วมมือกันนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้โครงการ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จุฬาโควิด สิบเก้า เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ การทำบุญเรื่องสุขภาพเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งดีนะคะ มาบริจาคกันคนละเล็กคนละน้อย แต่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยโครงการนี้เป็นไปได้นะคะ มาบริจาคร่วมกันนะคะ